เรื่องความสวยงามของหิมะกับการจากลา หลายคนเชื่อว่าผีมีจริง และผีก็อาจจะใช้ชีวิตคล้ายๆกับคนเรา แต่แค่พวกเขาอยู่ในอีกภพหรืออีกมิติหนึ่งที่หลายคนไม่สามารถมองเห็นมันได้ นอกจากซะว่าเขาจะอยากให้เราเห็นเอง ดังเช่นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ไปเผชิญเหตุการณ์อันชวนขนหัวลุก โดยในช่วงฤดูหนาวของปีหนึ่ง เธอได้เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแฟน เพราะต้องการไปสัมผัสอากาศหนาวและหิมะของญี่ปุ่นแบบเย็นๆสักครั้ง และการมาพักในครั้งนี้ เธอก็เลือกพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เพราะที่นี่สามารถออกไปถ่ายรูปกับหิมะแบบที่ได้วิวกว้าง แถมยังเล่นสกีได้อีกด้วย มีอยู่คืนหนึ่ง แฟนของเธอได้ชวนออกไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานในญี่ปุ่น แต่เธอไม่ไป เพราะว่าช่วงกลางคืนหิมะมันจะแรงมาก และอากาศหนาว เธอเลยขอนอนอยู่ที่ห้อง ซึ่งแฟนก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาจึงออกไปหาเพื่อนคนเดียว ส่วนเธอเองก็นอนดูทีวีอยู่ที่ห้อง จนกระทั่งดึกมาก แต่แฟนก็ยังไม่กลับมา เธอเลยโทรไปตามแฟน แต่แฟนก็ไม่รับสาย สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจหาเบอร์ของรุ่นพี่ และโทรไปตาม แต่พอรับสาย รุ่นพี่ก็บอกว่าแฟนของเธอกลับไปที่ห้องพักตั้งนานแล้ว ซึ่งพอรุ่นพี่บอกแบบนั้น เธอก็ยิ่งเป็นห่วงแฟนมากขึ้น เธอจึงรีบแต่งตัว และสวมเสื้อกันหนาว เพื่อที่จะออกไปตามหาแฟน แต่ก่อนที่จะออกไปจากห้อง เธอก็นึกได้ว่าเธอเคยติดตั้งแอปติดตามแฟน เธอเลยเปิดมือถือดู จนได้เห็นว่าสัญญาณโทรศัพท์ของแฟนอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เธอจึงคิดว่าหรือว่าแฟนกำลังจะกลับมาถึงแล้ว พอคิดได้แบบนั้น เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะแบบสนุกสนานอยู่ข้างนอก เหมือนกับมีคนเล่นหิมะอยู่หลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้น เธอจำได้ว่าคือเสียงของแฟนเธอเอง เธอจึงรีบออกไปดู จึงได้เห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นสกีกันอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแฟนของเธอจริงๆ แต่เธอก็แอบงงว่าคนอื่นๆที่อยู่กับแฟนของเธอไม่หนาวกันเลยเหรอ เพราะพวกเขาใส่แค่เสื้อกล้ามตัวบางๆเท่านั้น นอกจากความสงสัยแล้ว เธอก็ยังโมโหมากด้วย เธอจึงเดินฝ่าความมืดและความหนาวเข้าไปหากลุ่มคนเหล่านั้น เพื่อเรียกแฟนกลับห้อง ก่อนที่เธอจะเดินไปสะดุดอะไรสักอย่าง แล้วก็ล้มฟุบลงไป ซึ่งตอนที่เธอลื่นล้มลง มันก็ทำให้เธอถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะสิ่งที่ทำให้เธอล้มก็คือร่างของแฟนเธอ ซึ่งตอนนี้เขานอนตาเหลือก ตัวซีด และโดนพายุหิมะกลบ จนเหลือแค่หน้ากับพุง ในช่วงที่เธอยังตกใจอยู่นั้น คนกลุ่มนั้นก็ยังคงเล่นสกีกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เธอจะหันไปมอง และเห็นว่าแฟนของเธอ ยืนกวักมือเรียกให้เธอไปหา แต่ใบหน้าของแฟนคือไม่ยิ้มให้เลย ก่อนที่แฟนจะถูกร่างของชายกลุ่มนั้นกอดคอเอาไว้แน่น แถมคนกลุ่มนั้นยังมองกลับมาที่เธอ ด้วยใบหน้าซีดขาว ดวงตาทมิฬ พร้อมทั้งประสานเสียงหัวเราะแบบดังลั่น ที่ฟังแล้วดูเยือกเย็นมาก ก่อนที่พวกเขาจะลากแฟนของเธอ หายไปกับความมืดและพายุหิมะที่กำลังรุนแรงขึ้น ซึ่งมันทำให้เธอตกใจและกลัวมาก เธอแหกปากร้องลั่น และร้องไห้กอดร่างแฟนหนุ่ม จนนักท่องเที่ยวแถวนั้นต้องวิ่งมาดู และพบว่าแฟนของเธอเสียชีวิตแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจสันนิษฐานว่าแฟนของเธอน่าจะเมากลับมา และตอนเดินทางกลับต้องมาเจอพายุหิมะที่รุนแรง จึงทำให้ไปต่อไม่ไหว จนต้องตายแบบนั้น แต่ยังไงก็ตาม ชาวบ้านแถวนั้นกลับบอกว่าเขาน่าจะโดนวิญญาณของพวกที่ตายในภูเขาหิมะมาเอาตัวไป เพราะที่แห่งนี้คนส่วนใหญ่มองว่ามันคือสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดยามากาตะ แต่ที่นี่มักมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นบ่อยๆ เช่นบางคนมองไปข้างนอกตอนดึก ก็จะเห็นเงาดำๆของคนที่กำลังเล่นสกีอยู่ด้านนอก ซึ่งในช่วงเวลานั้นไม่มีคนปกติที่ไหนเขาออกไปเล่นสกีกัน นอกจากดวงวิญญาณของคนที่ตายอยู่ในภูเขาหิมะ และเหตุการณ์การสูญเสียกับภาพความหลอนที่ต้องเห็นแฟนจากไปในครั้งนั้น มันก็ทำให้เธอกลายเป็นคนซึมเศร้า เธอเอาแต่เก็บตัวร้องไห้ และกลายเป็นคนเกลียดความหนาว และเกลียดหิมะไปตลอดชีวิต